สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับรายการลงทุนอย่างมืออาชีพด้วยเครื่องมือจาก Efinance แชร์กันเช่นเดิมนะครับ เดือนละ หนึ่งครั้งนะครับ อ่า แล้วก็ เอ่อ เรียกได้ว่า เอ่อ สถานการณ์การลงทุนณตอนนี้นี่ก็ เริ่มดีขึ้นมา อ่า อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ เรื่องสำคัญเหมือนกันที่เราจะเอามา เอ่อ พูดคุยกันนะครับ แล้วก็รวมถึงการ เอ่อ ประยุกต์ใช้เครื่องไม้เครื่องมือของทาง Efinance เขาให้เกิดประโยชน์ในการลงทุน ซึ่งณวันนี้เนี่ย โอ้โห เราก็จะพูดถึง เอ่อ ตัว eFinTrade นะครับ ทั้งในแอปพลิเคชัน แล้วก็ทั้งใน เอ่อ โปรแกรมในคอมพิวเตอร์ พี ซี โน้ตบุ๊กต่างๆด้วยนะครับ รับรองว่ามีประโยชน์อย่าง แน่นอนนะครับ ยังไงติดตามกันได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ แน่นอนเราก็ต้องมีวิทยากรผู้ชำนาญการจากทาง Efinance มา educate มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ด้วยนะครับ อ่ะ ก็ขอต้อนรับอาจารย์นกนะครับ ท่านเดิมเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์นกครับ
ครับ สวัสดีครับคุณโอ๊ตสวัสดีนักลงทุนทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ตื่นเต้นเหมือนเดิมครับ <laughs> เจอนักลงทุนครับผม
อ่า อ่า นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เนื้อหาสาระของเราในวันนี้นะครับ อาจารย์นกเราก็ยัง เอ่อ พูดถึงตัวโปรแกรมตัว eFinTrade Plus กันอยู่นะครับ เราก็อาจจะ เอ่อ มีฟีเจอร์ต่างๆที่ โอ้โห รับรองอันเนี้ยไปใช้ในการลงทุนแล้วก็เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นแน่นอน แล้วก็ลูกค้าหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบ อ่า วันนี้เราก็จะมาอธิบายกันนะครับ ว่าไปประยุกต์ใช้ยังไงวิธีการหลักการอะไรต่างๆด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้อาจารย์นกเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ได้ได้ครับ ก็หัวข้อวันนี้จะเป็นเทรดหุ้นแบบมืออาชีพนะครับ ด้วยฟังก์ชัน EFIN Trade Plus นะครับ เป็น อี พี หนึ่ง อ่า นะครับ
อืม
ทีนี้ อ่า หน้าตาตัว EFIN Trade Plus พอดีตัวเนื้อหาวันนี้จะเป็นแค่ EFIN Trade Plus บน พี ซี นะครับ อันนี้บอกไว้นิดหนึ่งนะครับ
อ่าพี ซี ก่อน
อ่า
อืม
อ่า บน พี ซี นะครับ ทีนี้ อ่า ผมสวิตช์มาที่หน้าจอนะครับ อ่า โปรแกรมเนี่ย อ่า วันนี้ตลาดเปิดเขียวครับ ดีใจมาก ที่เห็นสีเขียวนะครับ ไม่ได้เห็นสีเขียวมาหลายวันนะครับ
เออ หา หาดูยาก
อ่า
หาดูยากครับ <chuckles>
<laughs> ใช่ มันเป็นแบบ โอ้โห แบบลุ้นทุกวันนะครับ ติดแดงอะไรอย่างนี้ ทีนี้
อ่า
อ่า
ครับ
ตัวหน้าการเปลี่ยนหุ้นอ่ะ มันจะเปลี่ยนที่ตัว ซิมโบล ตรงนี้นะครับ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างหุ้นสามารถนะครับ อ่ะ อันนี้เอ็มไม่ได้เชียร์ซื้อแชร์ขายนะครับ พอดีผมเห็นว่า
อ่า
เขามี Big Lot เข้าวันนี้ก็น่าสนใจครับว่า เอ๊ะ มันมีหุ้น Big Lot ในช่วงที่ตลาดไม่ค่อยดีเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อมีรายใหญ่เนี่ยสนใจหุ้นตัวนี้หรือเปล่านะครับอ่าทีนี้
อา ครับอา
ส่วน Big Lot เนี่ย
โทษโทษทีครับอาจารย์นกครับเดี๋ยวผมขอเสริมขั้นต้นก่อนนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับ
ครับ ได้ครับ ครับ
คือก่อนที่จะ เอ่อ เข้าโปรแกรมเนี้ยเราต้อง login เข้าไปในเว็บไซต์ อา ถ้า login เข้าในเว็บไซต์เสร็จเนี่ยก็จะมี list menu อยู่ทางด้านซ้ายมือที่ชื่อ EFIN Trade Plus อ่ะ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกตรงโปรแกรมนั้นนะครับ แล้วโปรแกรมเนี้ยก็จะเปิดขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอหน้าลักษณะนี้เลยนะครับ เรา เราให้เราไป เอ่อ พิมพ์ชื่อหุ้นไปส่งคำสั่งซื้อขายอะไรได้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ แต่ เอ่อ อันดับแรกเลยเนี่ยต้องเปิดบัญชีกับหลักทรัพย์กรุงศรีก่อน ต้องได้รับ username เอ่อ ไปตั้ง username password กับเราเสร็จแล้วก็เอา username password นั้นนะเข้าไป access ใน เอ่อ เว็บไซต์ของเราก็ถึงจะเข้าตัวโปรแกรมนี้ได้ อ่า นะครับ โอเคครับ
อ่าโอเคครับคุณครับผมก็ผมพอดีผมลืมอธิบายเข้าไปนะครับอ่ะโอเคทีนี้หลังจากที่เราเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เอ่อสิ่งที่ผมอยากให้สังเกตอย่างแรกนะครับสำหรับการเหมือนแบบผมถ้าผมเป็นมือใหม่ปุ๊บผมคิดว่าผมอยากจะหาหุ้นที่คนซื้อมากกว่ามีคนขายอ่า
อืม อา ครับ
น่ะทีนี้หน้าต่างของ
อืม
eFin Trade Plus เนี่ยเขาก็จะบอกนะครับอ่าให้สังเกตตรงนี้นะครับ buy volume อ่าสีเขียวนี้ปุ๊บกับ sell volume
อืม
buy volume เนี่ยก็คือคนที่อยากซื้ออ่าคนที่อยากซื้อเนี่ยคือเขาก็คือมีการยอมซื้อราคาที่แพงที่สุดที่เป็น offer หนึ่งนะครับอ่า matching กันที่ราคานี้ หกจุดแปดห้า จะเป็น buy volume อ่าเหมือนคนที่แบบยอมซื้อของราคาแพงอ่า
อืม
ก็จะมาที่
อาคือคนคนเคาะที่
buy volume
offer เนี่ยก็จะนับเป็น by volume
ครับ
อา ครับ
ใช่ครับตรงกันข้ามก็เป็น sell volume นะครับก็คือคนที่เคาะนะครับขายยอมขายถูกอ่าที่ bid หนึ่งก็คืออ่าเหมือนกับว่าเขาร้อนร้อนเหมือนมันเป็นของร้อนสำหรับเขาอ่ะเขาก็ยอมขายเลยยอมขายเขาแบบกลัวเป็นของไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยหรือว่าเขามีกำไรแล้วเนี่ยเขาก็ยอมขายอ่าลักษณะนี้ก็คือเป็น
อืม
sell volume นะครับ
ครับ อืม
ทีนี้โปรแกรมก็จะบอกนะครับว่าคนที่ซื้อเนี่ยคิดเป็น สี่สิบเก้า นะครับจุดสามเก้า อ่าของ volume ทั้งหมดเทียบกับคนที่ยอมขายเนี่ยคือ
อืม
สามสิบสี่ จะสังเกตว่าคนเนี่ยยอมซื้อมากกว่าคนที่ยอมขายอ่าทีนี้
ใช่ อา
น่าสนใจแล้วนะครับอ่าแต่มันจะมีเหลืองๆตรงนี้นะครับเหลืองๆตรงนี้คือ
ครับ อืม
อ่าการซื้อขายที่ เอ ที โอ ที ซี ก็คือที่ราคาตลาดเปิดกับราคาตลาดปิดอ่าตรงนี้
อืม
นิดหนึ่งนะครับอ่ะ
ครับ
ทีนี้ผมสนใจหุ้นสามารถเนี่ยเป็นเพราะหนึ่งคือมีคนซื้อมากกว่ามีคนขายนะครับส่วนที่สองคือเกิด Big Lot ขึ้นนะครับเนี่ยมูลค่า สามจุดสาม ล้านบาทอ่าตรงนี้เกิดคือ Big Lot นะครับทีนี้ อ่า วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย ตลาดมีการเอ่อกำหนดกฎเกณฑ์ใหม่เขาเรียกว่า uptick rule นะครับ uptick rule เนี่ยคือการ
อืม
short หุ้นโดยที่มีการเพิ่มให้เอ่อเพิ่ม spread ของการ short หุ้นให้ยากขึ้นอ่าเขาเรียกว่า uptick rule นะครับอ่า
อืม
flag มันจะขึ้นเป็น Y บวกแบบนี้อ่า
อา ขอเสริมอาจารย์นกแล้วกันนะครับคือ
แสดงว่าหุ้นส่วนใช่
อ่าเกณฑ์ใหม่ของตลาดเนี่ย Uptick Rule เนี่ย
ใช่ครับ ดีครับ
หมายความว่าเวลาเราจะ Short Sell เนี่ย จากแต่ก่อนเนี่ย โอ้โฮ สามารถ Short Sell ได้ในฝั่ง Bid เนี่ย เขาสามารถปาได้เลย อ่า ขายออกมาได้เลย แต่ตอนนี้เนี่ยไม่ได้แล้ว ต้องตั้ง อ่า รา ราคาที่เหนือกว่าราคา last sell ปัจจุบันเนี่ยไปอีก หนึ่ง ช่องหรือ หนึ่ง step นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยในการ Short Sell เนี่ยมันก็จะยากขึ้นแหละ เพราะว่ามันต้องรอให้คนมา match ที่ราคา offer หรือเหนือกว่า หนึ่ง ช่อง อ่า นะครับ แล้วเราก็จะมี flag ตัวเนี้ยบอกด้วย อันนี้ โอ้โห ลูกค้าก็โทรมาถามหลายรายเหมือนกันว่า เฮ้ย มีวงเล็บ Y แล้วก็บวกตามหลังเนี่ย ความหมายมันคืออะไร ความหมายก็คือหุ้นตัวนั้นเนี่ยสามารถทำ short sell ได้ ซึ่งเกณฑ์ใหม่ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือต้องมี market cap เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ล้านขึ้นไป เพราะฉะนั้นหุ้นตัวเล็กตัวน้อยหุ้น เอ็ม เอ ไอ ที่ market cap น้อยกว่า เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย อันนี้จะไม่มีเครื่องหมายตามหลัง อ่า พอจะ short sell ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะ อันนี้เสริมให้นะครับ
อ่า อ่าครับขอบคุณครับคุณโอ๊ตนะครับทีนี้
อืม อืม
อ่ะสมมติว่าถ้าเราเราจะดูในส่วนของเอ่อหุ้นที่ไม่สามารถ short sell ได้เนี่ยเราสามารถเลือกในส่วนของ selection ตรงนี้นะครับแล้วก็อ่ะอย่างเช่นเราจะดูในส่วนของ เอ็ม เอ ไอ อ่าจะสังเกตว่าหลัง symbol เนี่ยมันจะไม่มีวงเล็บ Y บวกอยู่ครับอ่าลักษณะนี้อย่างเช่นถ้าผมเปลี่ยนหุ้นเป็น
อืม
Y วาย จี จี แบบเนี้ย flag มันจะไม่เกิดขึ้นแสดงว่า
อืม
หุ้นตัวเนี้ยไม่สามารถ short sell ได้นะครับอ่าอันนี้เสริมให้นะครับทีนี้
อืม ครับ อันนี้คือ คือ คือต่างกันนะครับ เอ่อ ความหมายก็คือ Short Sell ไม่ ไม่มีเครื่องหมายขึ้น คือไม่สามารถ Short Sell ได้เลย แต่ถ้ามีเครื่องหมายวงเล็บ Y บวกเนี่ย ยัง Short Sell ได้ แต่ต้องตั้งเป็น Uptick ในการ short อ่า นะครับ อันนี้ความแตกต่าง
ครับ
ครับ
อ่าถูกต้องครับขอบคุณมากครับผมทีนี้พอเราสนใจหุ้นอ่าผมกลับไปที่หุ้นสามารถนะครับอ่าหุ้นสามารถเนี่ยมีคนซื้อมากกว่ามีคนขายนะครับมี
อืม ครับ
อ่า big lot เกิดขึ้นอ่าทีนี้ผมอยากจะทราบว่าตอนนี้ผมจะซื้อสามารถได้ไหมนะครับให้ไปเช็คในส่วนของกราฟเทคนิคอ่าแล้วก็กดไปที่กราฟนะครับอ่าทีนี้
อืม
indicator ที่ผมชอบชอบใช้นะครับก็เป็น indicator เรียกว่า zigzag เวลาเพิ่ม indicator ไปที่
อืม
Indie นะครับแล้วก็เลือกที่ zigzag นะครับมันจะชื่อว่า zigzag อันนี้ตั้งค่าเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ตัวสีขนาดผมก็เลือกเป็นไซส์สามแล้วก็เปลี่ยนสีกด create ปั๊บมันจะได้ zigzag แบบนี้ขึ้นมานะครับทีนี้หลักการมองก็คือถ้าเป็นหุ้นขาขึ้นเนี่ย
อืม
จุดต่ำสุดของซิกแซกเนี่ยจะมีการยกตัวสูงขึ้นอ่า
อืม
จุดซิกแซกนะครับต่ำสุดคือจุดนี้ล่าสุดอยู่ตรงนี้ก่อนหน้าคือจุดนี้นะครับอ่าถ้าตัว V นะครับของซิกแซกเนี่ยยกตัวสูงขึ้นแสดงว่าหุ้นตัวนั้นน่ะเป็นหุ้นขาขึ้นอ่าที่เราเห็นก็คือสามารถนะครับจุด V เนี่ยยกตัวสูงขึ้นเป็นขาขึ้นนะลักษณะนี้นะครับ
อืม
อ่ะอ่ะทีนี้ผมสนใจหุ้นสามารถแหละแล้วผมจะไปทำการเคาะซื้อนะครับผมกลับไปที่หน้า My List เหมือนเดิมอ่ะผมก็ดูตาราง Bid Offer แบบนี้นะครับส่วนของการส่งคำสั่งจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีส่วนของการส่งคำสั่งซึ่งมันจะมีทั้งหมดสามแบบนะครับแบบแรกคือแบบที่หนึ่งแบบนี้อ่าอาจจะเป็นคำส่งคำสั่งแบบยากอ่าถ้าเป็นมือใหม่ผมแนะนำเป็นคำสั่งที่สองเพราะว่ามันจะใส่เฉพาะอ่าเลือกฝั่งนะครับว่าจะ
อืม
buy หรือ sell แบบนี้นะครับใส่ชื่อหุ้นอ่าใส่จำนวนอย่างเช่นผมจะซื้อหุ้นสามารถจำนวนหนึ่งร้อยหุ้นนะครับราคาผมก็ใส่ที่
ครับ
offer หนึ่งผมอยากได้ของเลยก็เป็น หกจุดแปดห้า นะครับใส่พินกด send นะครับจากนั้นก็มี pop up ยืนยันผมก็กดโอเคมันก็ matching เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับทีนี้
อา
ผมบอกว่าผมเคยส่งคำสั่งแล้วแต่ผมอยากส่งคำสั่งให้มันเร็วขึ้นนะครับ
ครับ อืม
ผมสามารถกดคลิกหนึ่งครั้งแล้วส่งคำสั่งได้เลยนะครับ
โอ้โฮ อา
อ่าง่ายขึ้นแล้วไปที่นี่ครับ Smart One Click Panel อ่ามันจะขึ้นว่าตัว S นะครับตอนนี้ผมดูหุ้นสามารถอยู่ให้สังเกตตรงนะครับ
ขอ
ตรงนี้มันจะเขียนว่าสามารถ
ขออีกทีครับอาจารย์นกครับ ต้องต้องเลือกตรงไหนนะครับ?
อ้าวขออีกที
อา
อ่าเดี๋ยวช้าๆนะครับตอนแรกเนี่ยจะเป็นตัว
ครับ
T ก็คือ ticker มันจะวิ่งแบบอ่าตลาดเปิดอยู่มันจะวิ่งฟุบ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 ใช่ไหมครับ
อืม
ไปกดที่ตัว
อืม
S นะครับถ้าเอาเมาส์ไปวางเนี่ยมันจะขึ้นเป็น Info Guide นะครับชื่อว่า Smart One Click Panel อ่า
อืม ครับ
คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บอ่าจากนั้นให้ไปคลิกที่ตรงนี้ครับ Smart Click มันจะเป็นติ๊กอ่าเป็นจุดติ๊กนะครับเขียนว่า Smart Click อ่า
อืม ครับ
ตอนนี้ผมสนใจหุ้นสามารถผมเปิดหุ้นสามารถอยู่สามารถก็จะขึ้นตรงนี้ที่ขึ้นว่าหนึ่งร้อยคือจำนวนหุ้นอ่าที่ผมจะซื้อหุ้นถ้าสมมุติว่าผมจะเพิ่มจากหนึ่งร้อยเป็นสองร้อยเนี่ยสามารถคลิกซ้ายคลิกขวาเพิ่มลดได้ตรงนี้นะครับถ้าจะซื้อเป็นพันหุ้น
อืม
สองพัน หุ้นก็คลิกได้อ่ะทีนี้ผมย้อนกลับมาที่หนึ่งร้อยหุ้น ความง่ายของ Smart One Click ก็คือ ราคาล่าสุดนะครับ อยู่ตรงไหน อ่า มันจะขึ้นราคาเป็น spread price อยู่ตรงนี้นะครับ ราคาล่าสุดคือ หกจุดแปดศูนย์ มันจะมีแถบนะครับ เป็นแถบสีดำๆขึ้นยาวๆเนี่ย แสดงว่าราคาล่าสุดอะอยู่ตรงนั้น
อืม ครับ
อ่า ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย มันจะขึ้นว่า buy กับ sell นะครับ ทีนี้ผมบอกว่าผมอยากจะซื้อหุ้นนะครับ ที่ราคา หกจุดแปดห้า อ่า
อืม
ผมก็คลิกไปที่ราคา หกจุดแปดห้า ที่เป็นฝั่ง buy อ่า แบบนี้นะครับ มันจะขึ้น pop up มาเลยว่าครับ ว่าผมจะซื้อหุ้นสามารถเนี่ยที่ หกจุดแปดห้า จำนวน หนึ่งร้อย หุ้น อ่า ผมกดโอเคปุ๊บ
อืม ไม่ต้องไปเสียเวลา
ซื้อได้ทันทีเลยง่าย
คีย์ อา
ใช่
อาไม่ต้องเสียเวลาใส่ตัวเล่งตัวเลขอะไรเพิ่มเติมเลย
ใช่ไม่ต้องคีย์อยู่ อ่า
อืม
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าผมมีหุ้นจำนวนกี่หุ้นเนี่ย ให้ไปสังเกตที่ on hand อ่า ลักษณะนี้ อ่า on hand ก็คือผมมีหุ้นสามารถทั้งหมด
อืม
สองร้อย หุ้น ถ้าผมคลิก อ่า คิดกลับกันคือผมจะขายหุ้นนะครับ ผมจะขายที่ราคาล่าสุดคือ bid หนึ่ง ผมก็คลิกที่ฝั่ง sell นะครับ ที่ หกจุดแปดศูนย์ จากนั้นกดโอเค อ่า ก็จะขายหุ้นออกไป ลักษณะนี้มันก็จะง่ายขึ้นสำหรับมือใหม่นะครับ ที่สำคัญคือหนึ่ง จะต้องเปลี่ยนชื่อหุ้นที่ฝั่ง symbol ที่หน้า My List ก่อนนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนเพราะว่า อ่า ชื่อหุ้นตรงนี้จะตรงกันก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนที่ My List นะครับ เป็น symbol ที่ตรงกันก่อน อ่า อันนี้บอกนิดนึงนะครับ
อา
แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ เพราะว่าถ้าลืมติ๊กเนี่ยจะไม่สามารถคลิกได้ครับ บอกนิดนึงนะครับ
อาโอเค อันนี้ก็ตัวชื่อหุ้นเนี่ยมันลิงก์กับตัวหน้า My List อ่า เพราะฉะนั้นก็ อันนี้เป็นข้อควรระวังด้วยแล้วกันเนาะ บางทีเราแบบ โอ้โฮ ลืมเปลี่ยนชื่อหุ้นหรืออะไรต่างๆ
ครับ
แล้วก็รวมถึงไปติ๊กตรง เอ่อ Smart Click ด้วย อันเนี้ยผมว่า
ครับ
ฟีเจอร์เนี้ยนอกจากมือใหม่แล้วเนี่ย มือเก๋าแล้วก็เทรดเดอร์เนี่ย เอ่อ ที่เขาเป็น Day Trade รายวันเนี่ย อันนี้ก็จะเหมาะมากๆ เพราะว่าเน้นความรวดเร็วในการส่งคำสั่งด้วยนะครับ ก็แค่แบบคลิกปุ๊บ อ่า เราก็ confirm เราก็ยิงคำสั่งได้เลย อ่า อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับเทรดเดอร์ด้วยนะครับ อืม
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม ทีนี้ เอ่อ ที่ผมชอบใช้โปรแกรมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ ผมเป็นคนที่หา หาหุ้น volume เข้า ผมเป็นคนที่ชอบใช้หน้า
อืม
เอฟ หก ของ Stock Pick Up นะครับ อยากหาหุ้น
อืม
volume เข้าเนี่ย ด้วย eFin Trade Plus ก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่เราเปลี่ยนจาก selection เนี่ย เปลี่ยนเป็น เปอร์เซ็นต์ ซี เอ็ม พี อาร์ อ่า สันนี้นะครับ ก็คือหาหุ้น volume เข้า อ่า ทีนี้ หุ้นที่ผิดปกตินะครับ สูงสุดคือ อี ออน นะครับ สีแดงมาเลย อ่า วันนี้เขาเขียวกันหมด อี ออน แดง อาจจะ
แต่เป็น volume ขาย
volume เข้าอาจจะ
<chuckles>
volume ขายอะไรอย่างเงี้ย คือแบบก็ ก็เกิดขึ้นได้ทีนี้
อา
สมมติว่าผมสนใจ ซี ซี อี ที แล้วกัน สีเขียวนะครับ
อา ครับ
ปึ๊บ ผมกดคลิก ผมกดคลิกใน เอ่อ selection ตรงเนี้ย มันจะลิงก์กับ my list ให้
อืม
อ่า มันจะลิงก์ ลิงก์กันนะครับ ถ้าบางคนแบบไม่อยากจะพิมพ์นะครับ คลิกตรงนี้ก็ได้ อ่า ทีนี้ ซี ซี อี ที เป็นยังไงนะครับ อ่า คลิกขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกกราฟ อ่า ก็จะง่ายขึ้น ไม่ต้องแบบมากดกราฟ แล้วก็มาพิมพ์ชื่อหุ้นอยู่ ลักษณะนี้นะครับ
อืม
อ่ะ แล้วก็มาดูกราฟ
ครับ
กราฟ ซี ซี อี ที เนี่ย เป็นขาขึ้นตามทฤษฎีเบรกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนมีเงื่อนไขการซื้อยังไง บางคนก็ใช้เส้น อ่า เอส เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ อะไรเงี้ยครับ อันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยนะครับ
อืม
อ่า แล้วเราก็กดคลิกซื้อคลิกขายได้เลย
ครับ
โดยที่เราไม่ต้องกลับไปที่หน้า My List ครับ เนี่ย เราไม่ต้องกลับไปดู Bid Offer อะไรเงี้ย ผมจะชอบสำหรับ
อืม
การดู Smart One Click เนี่ย ที่เป็น Spread Price ซึ่งผมจะใช้มากตอนที่ผมใช้ Auto Trade ซึ่งเดี๋ยวจะเป็น อี พี สอง นะครับ ว่าทำไมผมถึงชอบใช้
อืม
Smart One Click อ่า นะครับ
อืม อา ยังไง อี พี หน้าติดตามกันนะครับ อืม
ได้ครับ อ่ะ ทีนี้ อ่ะ ส่งคำสั่งซื้อ ส่งคำสั่งขายเรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนอยากติดตามหุ้น อ่า เลือกที่ selection เป็น favorite นะครับ favorite นี่คือการติดตามหุ้นตัวโปรด
อืม
ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้ทั้งหมด ห้า favorite อ่า อย่างเช่น ผมบอกว่าผมสนใจหุ้นที่ อ่า volume เข้าอย่างเมื่อกี้นะครับ ซี ซี อี ที แบบเนี้ย อ่า ก็พิมพ์ชื่อหุ้นได้นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็สร้าง list หุ้นไว้ อาจจะเป็นแบบ หนึ่ง อาจจะเป็นหุ้นปันผล อาจจะเป็นหุ้นเก็งกำไร แล้วก็หุ้นติดดอยไปก่อนอะไรเงี้ย ดู
อื้อฮือ
คอย คอยเฝ้าดูได้นะครับ เพิ่ม favorite ได้ตรงนี้
อืม
อ่า
ครับ
นะครับ
อันนี้ อันนี้เสริม
ทีนี้
ทริก นิดหนึ่งครับอาจารย์นกผมว่าการ
ครับ
เอ่อ save favorite เนี่ย โอ้โฮ อันนี้สำหรับนักลงทุนที่เขาเก่งๆ อย่างเงี้ยครับ เขาก็จะแยกเหมือน category หรือ grouping แต่ละ favorite ของเขาไว้ อ่า favorite เนี่ยเป็นเปรียบเสมือนเป็น watch list ที่เราเอาไว้ติดตามนะครับ อย่างเช่น เอ่อ ช่วงไหนที่เขาโฟกัสเรื่อง เอ่อ earning ของ เอ่อ ตัวหุ้นชุดหุ้นนั้นๆเนี่ย เขาก็เซฟไว้ใน favorite อ่า สมมติเป็น favorite หนึ่ง เป็น earning momentum อ่า เขาก็จะ list มาเลยว่า เอ่อ ตัว เอ่อ หุ้นตัวเนี้ยเคยโต คิว โอ คิว วาย โอ วาย เขาก็เซฟมาเลย สิบ ตัว อ่า แล้วก็เป็น watch list ของเขา เอ่อ favorite ที่สองเนี่ยก็อาจจะเซฟเป็น อ่า หุ้นปันผล ตัวไหนที่ dividend สูงๆ ก็เป็น watch list ของเขา เอ่อ ตัว favorite ที่สามเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่ เอ่อ เป็น เอ่อ cyclical เป็นหุ้นวัฏจักร อ่ะ อย่างเงี้ยเขาก็เซฟไว้อีกชุดหนึ่ง เออ อันนี้ก็อาจจะเป็นทริคหนึ่งในการที่สะดวกในการมามอนิเตอร์ต่างๆ นะครับ อืม
ครับขอบคุณครับคุณโอ๊ต อ่ะผมเสริมนิดนึงมันมีอีกแบบหนึ่งครับ นอกจากเราเพิ่มตัว favorite แล้วมันมี trick หนึ่งในการเหมือนเขาเรียกว่า pilot buy ครับ pilot buy หมายความว่าถ้าเรามีหุ้นในพอร์ตนะครับ เราจะสนใจมัน วิธีการของผมก็คือ ผมจะซื้อหุ้นอย่างน้อยหนึ่งหุ้น ติดเอาไว้ในพอร์ต
อืมอืม
แล้วผมจะ อินกับมันทันทีอ่าอันนี้อันนี้เป็น trick ส่วนตัว ผมไม่แน่ใจว่าใครเคยใช้หรือเปล่านะครับ
อา
แต่ผมจะใช้อยู่เพราะว่าผมจะอินกับหุ้นที่อยู่ในพอร์ตทันที
อา
แล้วผมจะไม่ลืม เพราะว่าถ้าเป็น favorite บางทีผมลืมกลับไปย้อนดู
อืม
นิสัยผมก็เป็นคนขี้เกียจคนหนึ่งที่แบบเอ้ยยังไงดีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อา
ผมก็เลยแบบ
ครับ
ซื้อซื้อหนึ่งตัวไว้เลยติดพอร์ตไว้ แล้วผมก็ค่อย follow buy buy เพิ่มอีกทีหนึ่งอ่าอันนี้เป็น trick ส่วนตัวนะครับ
อาใช่ อันนี้เราจะได้แบบเชิงจิตวิทยา เราจะได้ติดตามด้วย อา ครับ
อ่า
อืม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้
อืม
ถัดไปเป็นส่วนของอาจจะไปที่เอกสารนิดนึงนะครับอ่าเอกสารปุ๊บอ่าทีนี้ผมมีหน้าอีกหน้าหนึ่งที่ผมจะแนะนำเป็นการดูว่าคนเนี่ยซื้อหรือขายที่ราคาไหนนะครับ ภายในวันมากที่สุดนะครับ
อืม
เรียกว่า Sell by Price ในหน้า Summary นะครับ วิธีการก็คือไปที่
ครับ อืม
อ่านี่นะครับ Summary แล้วก็เลือกในส่วนของ Sell by Price นะครับ อย่างเช่น ซี ซี อี ที เนี่ย แท่งที่สูงที่สุดนะครับ คือ สี่จุดสามแปด หมายความว่าในวันนี้เพียงวันเดียวเนี่ย มีคนที่ยอมซื้อขายกันสูงสุดที่ สี่จุดสามแปด นะครับ ถ้าผมไปดูที่สเปรดราคาเนี่ยนะ scroll ลงมาด้านล่างนะครับ สี่จุดสามแปด คือราคานี้ มีดีลนะครับที่คนเนี่ยยอมอ่าขายที่ราคาถูกเนี่ยสูงสุดคือ หกร้อยแปดสิบสี่ ที่ราคาสามอ่าขออภัยครับ สี่จุดสามแปด บาทนะครับ ดีลที่เยอะที่สุดที่คนเนี่ยยอมซื้อแพงนะครับ อยู่ที่ราคานี้เหมือนกันอ่าเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด ดีลอ่าลักษณะเนี้ยเพื่อเป็นการดูว่าตอนนี้ราคา สี่จุดสามแปด คือราคาที่มีคนซื้อนะครับ ขายมากที่สุดภายในวันอ่าที่ผมซื้อราคานะครับอ่าย้อนกลับไปปุ๊บเป็นเท่าไหร่ครับ
อืม
สี่จุดสามแปด แสดงว่าผมเนี่ยซื้อต้นทุนถูกกว่าคนส่วนใหญ่ในตลาด เฉพาะวันนี้วันเดียวอ่า
อืม
นะครับ
อา นะครับ
ทีนี้ ครับผม
อันนี้ใช้หลักการคล้าย ๆ กับ Volume เอ่อ Volume Analysis เนาะ แต่อันนี้ก็คือดูเป็น
ครับ
เป็น ณ วันนั้น ๆ เลย อา ว่าไอ้ระดับราคาสูงสุดที่เขามีการแลกเปลี่ยน
อ่า
เอ่อ ทั้ง
ครับ
จำนวน Volume ทั้งมูลค่าการซื้อขายเนี่ย มันเป็น เอ่อ สูงสุดอยู่ที่ เอ่อ range ของราคาไหน อา นะครับ
ครับผมอ่าขอบคุณครับคุณโอ๊ตทีนี้
อืม
อ่าเนื้อหาสุดท้ายของ อี พี หนึ่ง จะเป็นการกระจายความเสี่ยงนะครับ ทีนี้ผมก็ไป
อืม
หาข้อมูลมาเนี่ย คนที่เขากระจายความเสี่ยงนะครับ เขาจะมีสองวิธี วิธีแรกก็คือเขาหาหุ้นที่เอ่อเป็นลักษณะธีมการลงทุนอ่าเป็นหุ้นเติบโต หุ้นปันผลวัฏจักรลักษณะนี้นะครับ อันที่สองเป็นกระจาย sector บางคนบอกว่าตลาดไม่ดีปั๊บ สมมติว่าแบงค์ไม่ดี เราก็ซื้อ
อืม
พลังงานเพิ่มนะครับ กระจายด้วยเทคโนโลยี กระจายด้วยกลุ่มอาหารเป็นต้นนะครับ ที่เอ่อถ้าเกิดกลุ่มไหนไม่ดีก็จะมีการ weight อ่า weight กันว่าไม่ให้พอร์ตมันเสียหายหนักนะครับ
อืม
ลักษณะนี้
ครับ
อ่าแล้วก็ผม
อืม
มีคำถามจากนักลงทุนค่อนข้างบ่อย เขาถามว่า ผมควรถือหุ้นอย่างน้อยกี่ตัวนะครับคำตอบก็คือไม่ควรต่ำกว่าสิบตัวนะครับอ่าตัวละไม่เกิน
อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตอ่าอันนี้คือสำหรับมือใหม่แต่ว่าถ้าเป็นมืออาชีพเนี่ยบางคนเนี่ยถือแค่สี่ตัวนะครับอ่าบางคนถือแค่สี่ตัว
อืม อืม
เพราะว่าเขามั่นใจในธุรกิจนั้นๆ แล้วก็มีการกระจายความเสี่ยงของเขา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการลงทุนของเขาในการวิเคราะห์นะครับ ทีนี้
อืมครับ
ผมจะพามาที่หน้า Portfolio Holding Chart นะครับปึ๊บอ่าไปที่หน้า Portfolio นะครับ แล้วเลือกเปลี่ยนจาก Portfolio เป็น Holding Chart นะครับ ด้านบนเนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าหุ้นในพอร์ตของผมเนี่ยมีหุ้นอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ อันดับหนึ่ง เอ ไอ พุ่งปรี๊ดครับ อันนี้คือหุ้นที่ผมเคยซื้อไว้อ่าพอดีผมทดสอบนะครับไม่
อา
อันนี้ไม่ใช่พอร์ตจริงนะครับ
อืม
อยู่ที่ยี่สิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ขณะที่หุ้นอื่นๆเนี่ยมีแค่อย่างเช่น เอ โอ ที เนี่ยมี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี ที ที หกเปอร์เซ็นต์ ลักษณะนี้ อ่า ที ที บีหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ลักษณะนี้ ถามว่าเนี่ยที่ผมซื้อหุ้นเนี่ยคือผมทดสอบ ผมมีการกระจายความเสี่ยงที่ไม่ค่อยดี เพราะว่าอันนี้มันเป็นพอร์ตจำลองนะครับ จริงๆอ่ะคือไม่ควรเกินสิบตัว
อืม
แล้วก็ไม่ต่ำกว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตลักษณะนี้อ่าแต่ว่า เอ เอ ไอ เนี่ยเกินและผมอาจจะใช้วิธีการ rebalance rebalance พอร์ตหมายความว่า
อืม
ผมก็จะปรับสัดส่วนให้มันตามความเสี่ยงของผมลักษณะนี้นะครับอ่าลักษณะนี้
อา ครับ อันนี้อันนี้ผมว่ามีมีประโยชน์
ส่วน ครับ
เพราะว่า เอ่อ หลักการในการทำ Portfolio Management นะครับ เรื่องของ Rebalancing อันเนี้ยก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน เช่น สมมุติว่าเราลงทุนหุ้น สิบ ตัวอย่างที่อาจารย์นกบอกเนี่ย แต่ตัวนึงเนี่ย โอ้โฮ สมมุติมัน perform มากๆเลย มันขึ้นไปเด้งหนึ่งแล้ว เออ มันจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นตอนนี้เรา weight ไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าราคามันขึ้น มันก็ไปกิน เอ่อ สัดส่วนตัวอื่นๆ เราอาจจะแบ่งขายในการทำ rebalancing เนี่ยออกมาสักส่วนหนึ่ง อ่า เพื่อล็อกกำไรเอาไว้ แล้วก็ไป invest ตัวที่ เอ่อ อาจจะยังไม่ perform แต่เรามั่นใจในพื้นฐานในอนาคตที่มันจะ perform ขึ้นมา อันเนี้ยก็จะเป็นวิธีการบริหารจัดการให้พอร์ตมันเติบโตไปได้เรื่อยๆอีกด้วยเหมือนกัน อ่า นะครับ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับคุณโอ๊ตก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าสมมติว่าหุ้นตัวนั้นนะเรามั่นใจปั๊บแล้วมันติดลบใช่ไหมครับ เราก็แบ่งกำไรจากตัวที่เรากำไรมาซื้อถัวให้มันไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต แล้วพอมันกลับมาปั๊บเราก็จะอ่าเป็นการแบบเหมือนกระจายความเสี่ยงที่ดีนะครับ
อืม
ทีนี้
อืม
ด้านล่างเนี่ยจะมีส่วนของ sector บอกว่าอันดับหนึ่งของผมเนี่ยคือ food ก็คืออาหารสูงที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น Energy นะครับ Energy เป็นแบงก์ลักษณะเนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะก็คือบางคนเนี่ยเขากระจายหลายๆหมวดธุรกิจเขาก็เราก็สามารถดูได้ที่หน้า
อืม
holding chart ตรงนี้ได้เลย แล้วก็บางคนนะผมตอนแรกผมก็สงสัยเหมือนกันว่าเครดิตอันนี้สีเหลืองๆคืออะไร อันนี้คือเงินที่เหลือในพอร์ตนะครับ อันนี้บอกไปนิดนึง
อา
นะครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ
ครับ
สิ่งสำคัญคือเงินที่มีในพอร์ตเนี่ยจำเป็นนะครับ
อืม ๆ ๆ
เพราะว่าบางทีเนี่ยอย่างเช่นตลาดไม่ดีปั๊บเราต้องมีกระสุนกระสุนเงินที่เราจะแบบช้อนซื้อหุ้นอ่าเราก็ต้องเป็นกลยุทธ์ในการบริหารความเสี่ยงอย่างหนึ่งในในการถือเงินสดในช่วงที่ตลาดไม่ดีนะครับ
อืม
ช่วงไหนตลาดเริ่มกลับมาแบบช่วงเนี้ยผมก็เริ่มกลับมาซื้อหุ้นเติมเติมเข้าพอร์ตลักษณะนี้นะครับ
อืม
อ่าแบบนี้นะครับโอเคก็สำหรับเนื้อหาภายในวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ
ครับ อืม
อี พี หนึ่งครับผม
อา โอเคนะครับ อันนี้แค่ อี พี หนึ่ง เท่านั้นเอง เดี๋ยวติดตามกัน อี พี สอง รับรองมีฟีเจอร์ฟังก์ชันที่เอาไปใช้ประโยชน์ แล้วก็เกิดประโยชน์การลงทุนอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นกมากๆนะครับ และยังไงก็
ครับยินดีครับ
เอ่อติดตามกันได้ใน อี พี ถัดไปละกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการเราด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ ติดตาม เอ่อ ทุกช่องทางของหลักทรัพย์กรุงศรีกันด้วยนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็เช่นเดิมครับ ยังไงสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนครับ สวัสดีครับ